สวัสดียามเช้าเช้าค่ะเพื่อนๆ ยังเห็นเม็ดน้ำฝนอยู่ ไม่รู้ว่าเขาเลิกตึกกี่ทุ่มกี่ยาม แล้วก็หลับไป หลับสนิทเลย <laughs> มาตื่นเอาเที่ยงคืน ลูกกลับมาตีสอง มาทำงานต่อที่บ้าน งานคงเยอะ <laughs> วันนี้กินซุปค่ะ ซุปไก่ที่ทำเมื่อเช้า ที่ทำตอนตีสอง รสชาติไม่กลมกล่อมเท่าไหร่ ไม่มีเกลือเม็ดใส่ เดี๋ยวจะต้องซื้อเกลือเม็ดมาไว้สักกระสอบสองกระสอบ นี่เขายังเห่าอยู่ อยู่กันไม่รู้กี่เดือน เป็นปีกว่าแล้วเนี่ย เขาเข้าบ้านมาก็ยังเห่าเขาอีก <laughs> ทักทายมั้ง เดี๋ยววันนี้จะให้น้อง น้องกายเอ่อ เอาออกไปเดินเล่นค่ะ วันเสาร์แล้วเหรอคะ ไวจังเลยเนาะ นี่เราตัดสองครั้งค่ะ เลยได้สั้นแบบนี้ <laughs> หวีง่ายหน่อย ฝากหลานซื้อเห็ดหอมร้อยหนึ่งไม่มี เลยได้ส้มโอมา ไว้ค่อยฝากใหม่ อ๋อ ตอนแรกว่าเย็นนี้จะทอดมันกับ ทอดไก่กับเฟรนช์ฟรายให้น้องกาย <laughs> นึกว่าน้องกายไปโรงเรียน เดี๋ยวก็ได้ทอดแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้กินซุปก่อน แต่เขาไม่ค่อยชอบกินซุปนะ งั้นก็จะ จะทอดให้เขาตอนกลางวัน ต้องบังคับให้กินซุปก่อน <laughs> เอออ่านตัวก้นมาหัน ประกาศหน่อยน้อง
อันนี้ได้มาได้ไก่บ้านหอม
อันยัง
ใหม่
ฮะ
เห็ดหอม
อ๋อ
หกสิบบาทสองขีด
เจ้า แล้วนี่เหรอ
อ่ะร้อยแซวเก่าวันนั้นฝากไปร้อยเนาะ
เจ้า
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท
เพิ่มแปดสิบบาท
เพิ่มแหมแปด
เอาไว้ไหน
เจ้าเอาไว้ในห้องเขาป้าก็ได้
ในห้อง
มาแล้ว ตัวเล็กก็มาด้วย <laughs> ป้าก็นึกว่าวันนี้วันศุกร์ ไปว่าวันนี้วัน ฝากหลานสะใภ้ซื้อของ เขาไปกัดเมืองใหม่ หาเห็ดหอมไม่เจอมาได้กัดตลาดบ้านเรา สองขีดหกสิบบาท เดี๋ยวจะได้ลวกไว้ ถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นก็ยังบานอยู่ ต้องลวกไว้ เราเอามานอกน้ำเย็น <laughs> โอเคครับ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย